สวัสดีครับ นี่พามาดูทุเรียนในถุงนะครับ หลังจากฉีด JS Nano Plus รอบที่ 2 ไปครับ ใบเริ่มคลี่แล้วนะครับ เข้าสู่ระยะใบใกล้จะเพลียสลาดแล้วครับ ดูยอดใหญ่มากครับ ยอดใหญ่ ใบใหญ่ครับ คลี่ออกมาใบใหญ่สมบูรณ์ครับผม นี่ฮะ เป็นอย่างนี้ทุกต้นนะฮะ ภาพรวมแล้ว JS Nano Plus ครับ ลองดูครับ นี่แค่2รอบเองนะครับ ความแตกต่างเห็นได้ชัดครับผม ยอดชูไสวเลยครับผม เป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ JS Nano Plus ครับผม บางยอดเนี่ยหนักเลยครับผม หนักยอดครับผม ใบใหญ่มาก ใบใหญ่สมบูรณ์นะฮะ JS Nano Plus ครับ ท่านใดสนใจ ลองสั่งมานะครับ JS Nano Plus